ค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็มาเจอกันอีกนะคะ จากอินดีมค่ะ จากอินดีมโปรเจกต์นะคะ ก็ยังทำอยู่นะคะเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ต้องการมีรายได้เสริมนะคะทำงานคู่กับงานประจำเนาะวันนี้พี่นางก็มี มาเจอกันอีกนะคะ มีเรื่องราวของอินดีมมาฝากเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆท่านทุกคนเลยนะคะ ที่ กำลังมองหารายได้เสริมเนาะพี่นางก็ยังทำอินดีมอยู่เหมือนเดิมนั่นแหละนะคะทำง่ายๆที่บ้านนะคะที่บ้านที่เราทำเองคนเดียวได้เลยนะคะมาเอาอาชีพกันนะคะวันนี้ปังๆกันไปเลยนะคะปีนี้อินดีมสุดยอดมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ได้โอกาสนะคะเป็นเวลาที่เราอยู่บ้านเนาะเราก็มาทำ คลิปวิดีโอนะคะ แนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำอาชีพแนะนำ เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนมีรายได้นะคะมีรายได้กันตอบโจทย์ชีวิตกันนะคะ แทนที่เราจะทำงานประจำอย่างเดียวเนาะเราก็ทำอันนี้คู่กันไปด้วยเนาะงานเสริมของเราได้ค่ะงานเสริมบางทีรายได้มันจะล้ำหน้างานประจำนะคะ <laughs> ทุกๆคนนะคะ วันก็แนะนำตัวก่อนเนาะพี่นางก็คือ ชื่อวิจิตตานะคะ พิมพ์บังนะคะก็คืออดีตก็คือเป็นแม่ค้านะคะอดีตเป็นแม่ค้าก่อนที่จะมารู้จักกับอินดีมนี่ก็คือขายหลายอย่างเลยขายของตามตลาดนัดเนาะเป็นแม่ค้าขายทุกอย่างเลยเสื้อผ้าผลไม้นะคะแต่มันไม่ตอบโจทย์พี่นางค่ะมันไม่ตอบโจทย์ที่เรา ยิ่งทำแล้วก็ยิ่งสุขภาพก็แย่ด้วยแล้วก็รายได้ก็ไม่พอไม่คุ้มกับที่เราต้องมา ชำระหนี้เนาะยิ่งทำก็ยิ่งเป็นหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่นางก็เลยหยุดนะคะก็เลยมาตั้งหน้าตั้งตาทำอินดีมนี่แหละค่ะอย่างเดียวนะคะ ก็คือ รู้จักกับอินดีมมาปีกว่าแล้วนะคะทำมาสักระยะหนึ่งแล้วพี่นางก็รู้ว่าเอ้ยอินดีมเนี่ยมันตอบโจทย์เราได้เลยจริงๆต้องขอบคุณนะคะขอบคุณผู้แนะนำที่ทำให้นางรู้จักกับอินดีมนะคะ รู้จักกับโปรเจกต์ดีๆนะคะที่ทันต่อการ ใช้หนี้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะที่ได้มารู้จักกับอินดีมเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ ปัจจุบันนางก็ทำอินดีมอย่างเดียวนะคะแล้วก็ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งที่เป็น millionaire เนาะเอ้ยไม่ใช่ขอโทษทีก็จะเป็น สงสัยเดี๋ยวมาดู เสียงโอเคนะเดี๋ยวต้องตัดทิ้ง หยุด stop